สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ากับผมครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เวลาเราเดินตลาดหรือคุยกับเพื่อนพ่อค้าแม่ขาย ประโยคยอดฮิตที่เราจะได้ยินจนหูชาคือ เศรษฐกิจไม่ดี คนไม่มีตังค์เงียบเป็นป่าช้าเลย ใช่ไหมครับ แต่เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ถ้าเราลองหันไปมองอีกมุมหนึ่ง บัตรคอนเสิร์ตราคา หกพัน บาท กดหมดเกลี้ยงใน ห้า นาที กล่องสุ่มอาร์ตทอยตัวละเป็นพัน คนต่อคิวรอซื้อตั้งแต่ตีสี่ร้านโอมากาเสะหัวละ สี่พัน คิวจองยาวไปถึงเดือนหน้า ตกลงว่า คนไม่มีเงิน หรือว่าคนไม่จ่ายให้คุณกันแน่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพฤติกรรมผู้บริโภคที่กำลังก่อตัวขึ้น เพื่อต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก ปีที่กฎการจ่ายเงินจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ลูกค้าไม่ได้ถังแตก แต่กระเป๋าตังค์เขามีรหัสผ่านที่ซับซ้อนขึ้น เรามาถอดรหัสกันครับว่า อะไรคือกุญแจ สาม ดอก ที่จะไขกระเป๋าตังค์ลูกค้าในปี สองพันยี่สิบหก ได้ครับ กุญแจดอกที่ หนึ่ง คือ จ่ายเพื่อฮีลใจ Emotional healing is the new luxury ปี สองพันยี่สิบหก โลกภายนอกมันโหดร้ายครับ สงคราม โรคระบาด พี เอ็ม สองจุดห้า หนี้สิน ความเครียดสะสมทำให้คนโหยหาที่พักพิงทางใจ ดังนั้นสินค้าที่ขายแค่ฟังก์ชัน เช่น สบู่ไว้ฟอกตัว ข้าวไว้กันตาย ลูกค้าจะมองหาที่ถูกที่สุด แต่สินค้าที่ขายความรู้สึก เช่น สบู่กลิ่นอโรมาที่ดมแล้วหายเครียด ข้าวที่กินแล้วรู้สึกรักตัวเอง ลูกค้าพร้อมเปย์ไม่อั้นครับ พฤติกรรมนี้เรียกว่า selective saving คือยอมกินมาม่า ยอมประหยัดค่ารถเมล์เพื่อเก็บเงินไปซื้อความสุขก้อนใหญ่ ถ้าสินค้าของคุณทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขาหายเหนื่อยได้ แพงแค่ไหนเขาก็สู้ครับ กุญแจดอกที่ สอง คือ ความจริงใจคือสกุลเงินใหม่ Authenticity is the king ลูกค้าปี สองพันยี่สิบหก ฉลาดเป็นกรดครับ เขาโตมากับยุค fake news และรีวิวปลอม การยิง ad โฆษณาที่เขียนคำว่าเวอร์ว่าดีที่สุดในโลก หรือขาวภายใน สาม วัน ใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ รังแต่จะโดนด่า สิ่งที่เขาต้องการคือ ความ real หรือความ realness ครับ เขาอยากเห็นเจ้าของแบรนด์ออกมาพูดเอง อยากเห็นเบื้องหลังการผลิตที่ไม่ได้จัดฉาก อยากเห็นรีวิวจากคนใช้จริงที่กล้าด่าข้อเสีย ถ้าคุณใจแลกใจ กล้าบอกว่าของของคุณเหมาะกับใคร และไม่เหมาะกับใคร ความเชื่อใจนั่นแหละครับ จะเปลี่ยนเป็นยอดขายที่ยั่งยืนครับ กุญแจดอกที่ สาม คือ ความเป็นมนุษย์ในโลก เอ ไอ Human Touch in the เอ ไอ World ยิ่ง เอ ไอ เก่งขึ้นเท่าไหร่ คนยิ่งโหยหาสัมผัสของมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นครับ ในปี สองพันยี่สิบหก การตอบแชทด้วยบอททื่อๆ จะทำให้ลูกค้าหนีหาย แต่ร้านที่ทักทายลูกค้าด้วยความจำได้ พี่ครับ รอบที่แล้วรับสูตรหวานน้อย รอบนี้เหมือนเดิมไหม หรือร้านที่มีลายมือเขียนขอบคุณแปะไปบนกล่องพัสดุ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือเสน่ห์ที่ เอ ไอ ทำเลียนแบบไม่ได้ หรือทำได้ก็ไม่ซึ้งเท่าครับ ลูกค้าพร้อมจ่ายแพงกว่า เพื่อซื้อความรู้สึกว่าฉันได้รับการดูแลจากมนุษย์ บทสรุปของผู้ประกอบการ คุณผู้ฟังครับ เลิกโทษเศรษฐกิจว่าทำให้ขายไม่ออก แต่ให้กลับมาถามตัวเองว่า สินค้าและบริการของเราในวันนี้ มันช่วยเยียวยาจิตใจลูกค้าไหม เราขายด้วยความจริงใจพอหรือยัง เราใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปบ้างไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ต่อให้เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ลูกค้าจะเลือกเก็บเงินก้อนสุดท้ายไว้จ่ายให้คุณแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ